ถ้าอยากให้สามีคุณหมดตัว ต้องมีหลักฐานที่เขานอกใจ ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีครับ
โอเคค่ะ รับทราบค่ะ
ฉันว่าฉันคงไม่ต้องแนะนำตัวละมั้ง
สมัยนี้เนี่ย คนเป็นเมียน้อย หน้าด้านได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดสิ ที่ฉันมาเนี่ย ฉันมาร่วมมือกับคุณนะ นี่คุณคงไม่คิดว่าฉันจะชอบสามีคุณจริงๆหรอกมั้ง สิ่งที่ฉันต้องการอะมีแค่เงินแค่นั้นแหละ
ขึ้นมาก่อนสิ เขาถึงบ้านละช่วยฉันเอาเอกสารออกจากตู้เซฟ ในห้องทำงานของเขา ถ้าสำเร็จเมื่อไหร่ ฉันจะแบ่งให้เธอครึ่งหนึ่ง
ใครอ่ะ
ที่รัก ฉันมีอะไรจะบอกค่ะ
อะไรล่ะครับ
ฉันท้องค่ะ
จริงเหรอเนี่ย ผมอยากฟังเสียงลูกจังเลย
ฟังตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรหรอกค่ะ ว่าแต่ ตอนนี้เรามีลูกด้วยกันแล้วเนี่ย ฉันว่า เราควรซื้อบ้านหลังใหญ่ดีไหมคะเอาให้แบบใกล้ๆโรงเรียนไปเลยอะ
ซื้อบ้านตอนนี้ มันไม่ไวไปเหรอครับ
จะว่าไวไป มันก็ไวไปจริงๆแหละค่ะ แต่ว่าฉันอ่านรายละเอียดที่เพื่อนส่งมาให้แล้วเนี่ย ฉันรู้สึกว่าทำเลแล้วก็ราคาดีมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเราจองวันนี้ เราจะได้ราคาพิเศษมากๆเลยค่ะ ฉันส่งรายละเอียดให้คุณแล้วยังไงลองดูก่อนก็ได้นะคะ คุณลองคิดดูนะ ถึงเราไม่ซื้อวันนี้เนี่ย ยังไงวันอื่นเราก็ต้องซื้ออยู่ดี ถึงเวลานั้นถ้าเราพลาดราคาดีๆแบบนี้ไปอ่ะ เราจะหาที่ใหม่ได้ยากนะคะ ยังไง คุณลองไปเช็คเงินในบัญชีดูก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไร ไว้ซื้อวันอื่นก็ได้ แต่ฉันแค่เสียดายนะคะ ลองคิดดูนะ ถ้าเราซื้อตอนนี้เนี่ย ก็เหมือนเราได้ลงทุนนะคะ ในอนาคต ถ้าเราไม่ชอบ เราก็แค่ขายแล้วไปซื้อหลังใหม่ ยังไงราคาเนี่ยก็สามารถอัพขึ้นได้เรื่อยๆค่ะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปดูเงินที่บริษัทก่อนนะ คุณนะกินข้าวได้แล้ว อย่าปล่อยให้ลูกหิวนะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันนะครับ
ได้ค่ะ
พ่อไปก่อนนะลูก กินเยอะๆนะ
เขาถึงบ้านละ การมีเมียน้อย ถึงแม้ว่าความผิดจะอยู่ที่ผู้ชาย แต่ถ้าเมียน้อยเล่นด้วย ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกัน
นี่เป็นสลิปการโอนเงินที่เขาโอนให้ฉันใช้ทุกเดือนนะ
พิม คุณเข้ามาห้องผมได้ยังไง คุณคิดจะหักหลังผมเหรอ
ก็แล้วทำไมอ่ะ นี่คิดว่าฉันเข้าหาคุณเพราะว่าคุณหล่อดูดีเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะเงินอ่ะ ฉันก็ไม่อยากจะยุ่งด้วยซ้ำ
ได้ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย แล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ไม่ต้องมาทำงานอีกผมไล่คุณออก
ไหนอะ เงินครึ่งนึงที่บอกว่าจะแบ่งให้ฉันอะ
อีโง่ คิดอยากจะได้เงินของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก เมียน้อยอย่างแก ก็ต้องเจอแบบนี้ สมน้ำหน้า
ครับที่รัก
ที่รัก เงินพอไหมคะ ถ้าไม่พอเนี่ย ฉันจะไปยืมพ่อกับแม่ฉันให้ก่อน ฉันไม่อยากกดดันคุณเลยนะ แต่ว่า เพื่อนฉันบอกว่า ต้องจ่ายค่ามัดจำก่อนนะคะ
พอสิครับ งั้น เดี๋ยวผมโอนค่ามัดจำให้คุณก่อนนะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ย เดี๋ยวไปปรึกษากันที่บ้านนะครับ
งั้นก็ได้ค่ะ
ครับ ที่รักครับ ทำไมกระเป๋าเยอะขนาดนี้เนี่ย คุณจะไปไหนเหรอ
กระเป๋าพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่ของฉันหรอก มันเป็นของคุณต่างหาก ส่วนเอกสารเนี่ย คือใบหย่า ฉันส่งหลักฐานที่คุณมีเมียน้อย ให้ทนายหมดแล้ว ถ้าคุณยอมเซ็นใบหย่า คุณจะได้ทรัพย์สินไปครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าคุณไม่ยอมเซ็น ก็ไปเจอกันในศาล แล้วหลักฐานที่ฉันมีทั้งหมดเนี่ย มันทำให้คุณหมดตัวได้เลยนะ
แล้วลูกอะ
คนแบบคุณเนี่ย มีสิทธิ์อะไรมาเป็นพ่อของลูกฉัน
คุณหักหลังผมอะ
คุณอย่าลืมนะ ว่าที่บ้านมีกล้องวงจรปิด ทั้งเรื่องทำร้ายร่างกาย แล้วก็เรื่องมีเมียน้อย คงไม่ต้องให้บอกหรอกนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ กูพลาดเองเว้ย
เมื่อเราถูกหักหลังในชีวิตคู่ อย่าไปเสียเวลากับผู้ชายเร็วๆ และอย่าไปให้ค่ามันเด็ดขาด แต่ต้องต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เพราะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด